เอานะครับนี่ เราจะเปลี่ยน Forza สามร้อยห้าสิบ นะครับ รีโมทฐานรีโมทหมดนะครับบางทีเราจะได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับฐานรีโมทหมดติด บางมากนะครับ นี่เรามาดูวิธีเปลี่ยนกัน ง่ายๆนะครับไม่ยาก ทำด้วยตัวเองนะครับเปลี่ยนด้วยตัวเองนี่นะครับรีโมทเป็นอย่างนี้ ครับเราก็ซื้อฐานเตรียมมาไว้นะครับข้อมูล เรามีแน่นอนนะครับฐานก็คือเบอร์ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ เราก็จะมีเหรียญห้าบาท นะครับใช้มารถใช้มาผ่อนหมดแล้วนะครับสองปีสามปีก็ นี่นะครับ หมด วิธีเปิดนะครับเราจะมีสลักอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะจะมีร่องลึกอยู่นี้แล้วก็เหรียญใส่เข้าไป แล้วก็บิดแก๊ป บิดตรงนี้ครับมันก็จะอ้ามาละ เห็นไหมครับเป็นอย่างนี้ครับ รีโมทก็จะอ้ามาแล้วนะครับเราก็ค่อยๆแกะแงะออกมา นี่นะครับ โอเคนะครับหน้าตารีโมทก็จะเป็นอย่างนี้เราก็จะเห็นแบตเตอรี่นะครับตัวนี้ครับที่เราจะเปลี่ยน ตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับที่เราจะเปลี่ยนเราก็หาอะไรก็ได้นะครับงัดขึ้นมานะครับ โดยการงัดทางหัวนี้นะครับ เราสังเกตให้ดีนะครับว่าตัว แบตเนี่ยมันจะฟั่มลงไปนะครับมันจะเป็นตัวฟั่มลงไป ตัวนี้จะใส่ผิดนะครับผิดก็เป็นกลับขั้วนะครับนี่นะครับขั้วบวกจะอยู่ตรงนี้ นี่เป็นตัวติดรถมาเลยนะครับจะเป็น Maxell นะครับ Maxell นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมันจะเป็น Maxell เบอร์เดียวกันนะครับ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง นะครับ นั่นเราก็ไปซื้อ ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง อันนี้สี่สิบบาทนะครับ สี่สิบบาทเราก็จะซื้อมา จากร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะครับมีหมดนะครับ ไม่ว่าเซเว่นหรือ ซี เจ ต่างๆก็มี นะครับเราก็มาเปิด แบตออกมานะครับ เปิดแบตออกมานะครับนี่เป็นแบตใหม่ แบตเก่าแล้วก็ไปไกลๆหน่อยครับเดี๋ยวจะหลง นี่เป็นแบตใหม่นะครับ ต้องเอาถ้าบวกนี่ฟั่มลงไปนะครับนี่จะเป็นเครื่องหมายบวกนะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นบวก แล้วก็ฟั่มลงไปนะครับ อ่ะเราก็กดได้ดังแกรกเนี้ยก็จะได้ละลงไปละ เสร็จแล้วนะครับเราก็ครอบ ฝาครอบไม่มีอะไรครับเราก็ครอบไปตามรูปเนี่ยแล้วก็บีบเข้าไปให้มันดังแก๊ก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 นี้ นี่นะครับมันก็จะดังแบบนี้แก๊บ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 ก็เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็มาทดสอบได้นะครับเรียบร้อยนะครับไฟขึ้น เดี๋ยวเรามาเทสกันเลยนะครับกับรถเรานะครับลองดูนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ปึ้งเลยปึ้งเลยเห็นไหม เห็นไหมครับง่ายเลยครับ เนี่ยค้นหารถก็ง่าย ทีนี้ก็ง่ายไปหมดแล้วครับ เพราะว่ามันเรียบร้อยแล้ว อ่า นี่ครับ เราก็ ล็อกให้เขียวก่อนนะครับ พอปลดล็อกปุ๊บก็ได้เลย ทีนี้ไม่งั้นเราจะปลดล็อกไม่ได้อะไรไม่ได้นะเห็นไหมอันนี้ นี่คือเราล็อกแล้ว ก็จะติดไปหมดนะครับ กึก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 ไปหมด ไม่ยอมนะครับ ถ้าเกิดแบตแบตอ่อนจะทำไม่ได้นะครับ อ่า นี่เราก็ปลดล็อกแล้ว อ่า นี้ได้ทันทีนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆ นะครับ ก็จะได้ทันทีนะครับ กุญแจก็จะไม่มีปัญหาอะไรทั้งล็อกทั้งอะไรทั้งหารถอะไรได้หมดนะครับนะเพื่อนลองทำดูนะครับงบประมาณ สี่สิบ บาท เรียบร้อยครับผมกับ Forza สามห้าศูนย์ ขอบคุณครับ